โดยชำระเป็นเงินเหรียญโดยทันที และเรียกร้องให้สยาม ถอนกองทหารที่ตั้งมั่นบนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งเดือน นายปาวีให้สยามตอบกลับใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หากมิเช่นนั้นแล้วจะสั่งเรือรบมาปิดอ่าวไทยอย่างไม่รอช้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำรัสผ่านไปทาง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ให้แจ้งนายปาวีว่า สยามปฏิเสธที่จะทำตามข้อบังคับนั้นในทันที แต่ขอให้ฝรั่งเศสแสดงหลักฐานถึงสิทธิอันชอบธรรมเหนือดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้เป็นที่ประจักษ์เสียก่อน ฝรั่งเศสไม่พอใจเป็นอันมาก นายปาวี สั่งปิดสถานทูตประท้วง และส่งเรือรบปิดอ่าวไทยทันที นายพลอูมานผู้บัญชาการกองเรือฝรั่งเศสในตะวันออกไกล นำเรือรบมาถึงเกาะสีชังเพื่อกดดันสยาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวดำเนินการทางการทูตต่อไปอีกสองเดือนเศษแต่ไม่เป็นผล เมื่อทรงเห็นว่ามิมีทางออกแล้วที่จะยับยั้งการรุกรานที่บ้าบิ่นนี้ และเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติเลือดเนื้อของประชาราษฎร์ พระองค์จึงจำต้องเซ็นสัญญาสงบศึก เมื่อสามตุลาคม Rattanakosin ศกหนึ่งร้อยสิบสอง และยอมตามข้อบังคับของฝรั่งเศส ด้วยความโทมนัสในพระราชหฤทัยแสนสาหัส
ครานั้น พระองค์จำต้องนำเงินถุงแดงใต้พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท มาไถ่บ้านไถ่เมือง เงินเหรียญกว่าสองล้านสี่แสนฟรัง ถูกขนออกมากองเต็มหน้าพระที่นั่ง แต่กระนั้น ก็ยังขาดอีกหกแสนฟรัง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรวบรวมพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และจากพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายในจนได้ครบตามจำนวน เงินเหรียญและทรัพย์สินจำนวนมหาศาลของเจ้านาย ถูกขนขึ้นรถม้าบรรทุกออกไป เสียงล้อรถม้า บดเป็นทางยาว ออกจากพระบรมมหาราชวังยาวเหยียด ผ่านฝูงชนที่มามุงดูที่หน้าประตูวังแน่นขนาด คนไทยต่างส่งเสียงร้องไห้ระงมเซ็งแซ่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตรอมพระราชหฤทัยแสนสาหัส จนทรงพระประชวรหนัก
เจ็บนานนึกหน่ายนิด มานะเรื่องบำรุงกาย ส่วนจิตบ่มีสบาย ศิระกลุ้มอุราตึง แม้หายก็พลันยาก จะลำบากหรือไทยพรึง ตริแต่จะถูกรึง อุรรัตและอัตรา กลัวเป็นทวิราช บอตริป้องอยุธยา เสียเมืองจะนินทา บ่ละเว้นหรือวางวาย คิดใดจะเกี่ยงแก้ ก็บ่พบซึ่งเงื่อนสาย ศพหน้ามนุษย์อาย จึงจะอุดแลเลยศูนย์ ครั้งนั้นสยามเสียดินแดนบนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และฝรั่งเศส ยังยึดเอาจันทบูรณ์เป็นประกัน ยี่สิบหก กรกฎาคม Rattanakosin ศก หนึ่งร้อยสิบสอง เรือรบฝรั่งเศสถอนสมอออกจากบางกอก วิกฤตครั้งนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มของการต่อสู้ของสยามกับลัทธิล่าอาณานิคม ที่ยาวนานมาอีก สิบสี่ ปี ความพยายามในการรุกสยาม ยังเป็นไปอย่างต่อเนื่อง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักดีว่าการจะรอดพ้นจากการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกนั้น จำต้องใช้วิเทโสบายทางการทูต การเมือง และการพัฒนาประเทศให้เป็นอารยะทัดเทียมนานาประเทศ พระราชกรณียกิจสำคัญ คือทรงประกาศเลิกทาสอย่างเป็นขั้นตอน และทรงออกพระราชบัญญัติเลิกทาสที่แท้จริงขึ้น เรียกว่า พระราชบัญญัติทาส Rattanakosin ศก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เพื่อสร้างความเท่าเทียมกันของพสกนิกรทุกคน ทรงนำสยามไปสู่ความศิวิไลซ์
สยามสยามทันสมัยก้าวไกลยุคพัฒนา ถนนหนทางก็ดูงามตารถราวิ่งกันมากมาย
สยามสยามทันสมัยจะไปไหนก็แสนสบาย รถไฟรถรางรถลากมากมายรวดเร็วทันใจทุกที่
มีเตเลโฟนตะลับกับไปรษณีย์ฉับไว
จะอยู่แห่งไหนจะเหนือหรือใต้
ก็ส่งเข้าไปถึงกันทันใด สยามสยามทันสมัยก้าวไกลยุคพัฒนา
บ้านเมืองเจริญยิ่งดูงามตาไม่น้อยหน้าประเทศใด ชีวิต นำสมัย แต่งกายสากลนิยม ไปไหนสวมหมวกมีกระเป๋ามีร่ม น่าดูน่าชมสวยงามบ้านเมืองศรีวิไล ต่างชาติมากมายภาษา อารยธรรมเฟื่องฟูเรียนรู้โลกา นำพาให้ทันสมัย สยามสยามทันสมัยก้าวไกลยุคพัฒนา บ้านเมืองเจริญยิ่งดูงามตาไม่น้อยหน้าประเทศใด
สยามสยามทันสมัยก้าวไกลยุคพัฒนา
บ้านเมืองเจริญยิ่งดูงามตาไม่น้อยหน้าประเทศใด
เมืองสว่างสวัย มีไฟฟ้างดงามสดสี มีหน่วยทหารป้องกันประเทศไม่ยอมให้ใครลุกรานประเทศของเรา
สยามสยามทันสมัยก้าวไกลยุคพัฒนา บ้านเมืองเจริญยิ่งดูงามตาไม่น้อยหน้าประเทศใด สยามสยามทันสมัยก้าวไกลยุคพัฒนา บ้านเมืองเจริญทุกสิ่งโสภาเพราะพระปรีชา แห่งมหากษัตริย์ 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 แห่งมหา
ปวงชนชาวไทยได้ถวายพระราชสมัญญา พระมหาธีรราชเจ้า แด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในฐานะทรงเป็นนักปราชญ์ที่ทรงพระราชนิพนธ์ ความเรียง ร้อยแก้ว ร้อยกรอง และบทละคร ที่ล้วนมีคติสอนใจ ให้คนไทยรู้จักรักสามัคคี และซื่อสัตย์ต่อแผ่นดิน พระองค์ทรงตระหนักอยู่เสมอถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องมี ทรงสดับและฟังปัญหาบ้านเมือง ทรงเปิดโอกาสให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างจากพระบรมราชวินิจฉัยทางฎีกาหนังสือพิมพ์ความยากลำบากในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ลุกลามเป็นวิกฤตการณ์เศรษฐกิจทั่วโลก และสยามต้องพบกับจุดผกผันทางการเมืองครั้งสำคัญ
ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรได้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงการปกครองสู่ระบอบประชาธิปไตย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงยินยอมเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญตามการปกครองระบอบประชาธิปไตย ต่อมาเมื่อรัฐบาลในขณะนั้นได้ใช้การปกครองไม่ตรงกับหลักการของพระองค์ และทรงเห็นว่าพระราชประสงค์ที่จะให้ประเทศไทยมีการปกครองแบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงไม่บรรลุผลสำเร็จ จึงทรงกล้าหาญเด็ดเดี่ยวอย่างยิ่ง ด้วยทรงสละราชสมบัติเมื่อวันที่สองมีนาคม